เบิร์ตอดีตแฟนโมตอนนี้ได้ออกมาให้ข่าวแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะไปรับงานและ เขารับรู้อะไรบ้างผมมิสเตอร์นโตะวิเคราะห์วิจารณ์ที่เป็นกระแสสังคมในตอนนี้จะมาเล่าให้ฟังก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสร้อนแรงเป็นอย่างมากนะครับส่วนของนายเบิร์ตนะครับว่าทำไมเขาถึงอยู่เงียบไม่ออกมาพูดอะไรเลยผมว่าต่างคนก็ต่างมีเหตุผลของตัวเองนะด้วยความที่เบิร์ตผมขอพูดถึงส่วนตัวของเบิร์ตนิดหนึ่งนะสักนิดหนึ่งส่วนตัวของเบิร์ตเนี่ยเป็นคนที่จะต้องเลี้ยงตัวเองแล้วก็ดูแลยายต้องทำมาหากินอันนี้เราต้องเข้าใจในมุมของคุณเบิร์ตด้วยนะครับไม่ใช่เราจะเอาแต่ต่อว่าเขาว่าทำไมเขาไม่ออกมาผมเชื่อนะครับว่าเขาจะต้องโดนกดดันจากอะไรบางอย่างนะครับแล้วตัวเขาเนี่ยถ้าเขาออกมาแล้วจะต้องโดนทำอะไรบางอย่างต้องโดนขู่ขนาดคนที่เป็นหน่วยงานหรือองค์กรอื่นๆน่ะยังโดนขู่เลยแล้วเบิร์ตจะเหลือไหมถ้าเบิร์ตต้องโดนแล้วยายเขาล่ะแล้วตัวเขาล่ะจะใช้ชีวิตยังไงแต่ในมุมที่ไม่ออกมาสังคมก็จะตำหนิไปตามเขาเรียกว่าไปตามเหตุการณ์นะครับว่าเฮ้ยคุณมีความไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่นก็ ถ้าเบิร์ตยอมรับตรงนี้ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าแมนแมนแฟร์ๆกันคุณไม่ออกมาปกป้องคนที่อดีตคนรักสังคมก็อาจจะตำหนิติเตียนบ้างเป็นธรรมดาแต่วันนี้เขาออกมาพูดแล้วนะครับว่าวันนั้น วันที่วันที่ที่โมออกมาที่ในวันวันเกิดเหตุเนี่ยกติก เหมือนว่าบอกหลอกให้โมอ่ะมารับงานเหมือนว่าเป็นงาน present เรือที่จะเอาเรือลำเนี้ยไปเกี่ยวกับเอาไปให้บริการอ่าโปรโมทท่องเที่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าโมไม่รู้ว่ากติกรับงานโมก็เลยมาแต่สุดท้ายสรุปแล้วว่าคือโมไม่รู้ว่ากติกรับงานโปรโมทเรือให้กติก อ่า ก็คือโมอ่ะไม่ได้เงินแต่เงินไปอยู่ที่ไหนอันนี้ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปตามหากันอีกทีนะว่าเงินอยู่ไหนตอนนี้นายเบิร์ตเองออกมาให้ข่าวในส่วนของวันนั้นส่วนที่ข้อมูลที่ได้ก็คงเป็นประมาณนี้โมรู้ว่าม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 าโปรโมทเรือมาเหมือนมากินมาเที่ยวอ่ะแต่จริงๆแล้วก็ติกคือแอบรับงานโปรโมทเรืออันนี้คือสิ่งที่เบิร์ตออกมาพูดนะครับส่วนข้อเท็จจริงจริงเท็จยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามเรื่องนี้ต่อนะครับก็ยังดีนะครับวันนี้ที่ยังออกมาให้ข่าวนะครับ ส่วนในเรื่องของ ดี เอส ไอ ที่กำลังจะประสานงานแล้วให้เบิร์ตมาให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ามันจะมีอะไรคืบหน้าอีกที่จะเป็นประโยชน์ในรูปคดีนะครับ
ท่านบิ๊กแจ๊สนะครับได้ให้ความเห็นในเรื่องนี้ไว้ ต่างมุมออกไปจากเจ้าหน้าที่ และเขาเชื่อว่าคดีนี้มันมีอะไรที่ผิดสังเกตเยอะมากก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเรื่องราวในทางคดีความ ในเรื่องการ ตกน้ำของของคุณแตงโมเนี่ยที่เป็นเรื่องเล่าที่กลุ่มคนบนเรือเล่าว่าเขาได้เดินไปฉี่และตกน้ำเนี่ยความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผมเองก็ตอบไม่ได้ ผมเชื่อว่าคนที่ตอบได้ก็คือคนบนเรือแต่คนบนเรือพูดความจริงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่สามารถรู้เพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเขาอาจจะแต่งเรื่องขึ้นมาก็ได้หรือเขาอาจจะพูดเรื่องจริงก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปตรวจสอบนะครับท่านบิ๊กแจ๊สท่านได้ให้ความเห็นว่าถ้าเป็นเพื่อนจริงๆ ทำไมเพื่อนตกเรือเนี่ย ทำไมถึงวนหาเพื่อนแค่ชั่วโมงเดียว ถ้าเป็นท่านเองอันนี้เป็นความคิดเห็นของท่านนะท่านถ้าท่านบอกว่าถ้าเป็นท่านเองเนี่ยท่านจะยังไม่ยอมกลับบ้านท่านจะหาจนเจอนี่คือความเป็นเพื่อนจริงๆของคนที่เป็นเพื่อนกันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับและหลังจากนั้นเองไม่พอนะครับไม่ใช่แค่ไปวนหาเพื่อนหนึ่งชั่วโมงแล้วบอกหาไม่เจอนะ ท่านท่านบิ๊กแจ๊สผมไม่แน่ใจว่าท่านบิ๊กแจ๊สรู้เรื่องนี้ไหมนะครับว่า เขาไม่ได้วนหาหนึ่งชั่วโมงอย่างเดียวนะเขาไปจอดเรือนิ่งๆอยู่หน้าวัดค้างคาวอีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อทำอะไรผมเชื่อว่าถ้าเรื่องนี้ท่านบิ๊กแจ๊สรู้ท่านบิ๊กแจ๊สจะเดาออกเลยครับว่าไปจอดเพื่ออะไรเพราะว่าคนที่หลังจากเกิดเหตุแล้วไปจอด ไปจอดหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น ก็ขึ้นจากเรือไป แล้วก็ไปหาใครคนหนึ่งเดี๋ยวหลังจากเหตุการณ์ตรงเนี้ยเดี๋ยวหลังจากเหตุการณ์จากคลิปนี้ผมจะทำคลิปต่อไปซึ่ง เขาไปไหนเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปแต่สิ่งที่ท่านบิ๊กแจ๊สบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ยากเลยมันไม่ได้ยากเลยก็ไปตามหาไปตามหาสิว่าเอ่อในในก่อนที่เขาจะมาลงเรือเขาไปไหนเขาไปทานอะไรมันก็จะมีกล้องวงจรปิดตรวจสอบได้ทานอะไรทานไวน์ไหมเมาหรือไม่เมาทุกอย่างมันมีเอกสารตรวจสอบได้หมด แต่สิ่งที่แปลก หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นร้านโทรศัพท์ร้านอาหารหรืออะไรก็ตามที่คนกลุ่มนี้ไปร้านพวกนั้นถูกปิดหมดเลย ท่านว่ามันผิดปกติไหมล่ะครับ มันผิดปกติเป็นที่สุดแต่ ความผิดปกติเหล่านี้ ไม่เคยได้รับการ ตามหาความจริงเลย คนคนโดยทั่วไปยังรู้สึกได้ว่ามันผิดปกติ แต่แปลกชะไหนเลยเจ้าหน้าที่กลับไม่รู้สึกผิดปกติหรือเจ้าหน้าที่รู้สึกผิดปกติแต่ จำยอมต้องทำตามคำสั่งใครบางคน เพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่พวกคุณตั้งใจเอาไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไหนก็ตาม ท่านพิจารก็ยังกำชับนะครับว่า คนเสียชีวิตหนึ่งคนไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยควรจะตามหาเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้มันไม่ได้ตามยาก เออมันเรื่องมันไม่ได้ตามยากเลย แต่ในฐานะที่ท่านเป็นตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนมาทั้งชีวิตเนี่ยท่านบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ตามยากเลยก็ตามดูพยานหลักฐานสิ แต่สิ่งที่ท่านพูดอ่ะ มันง่ายนะครับ แต่ประเด็นคือถ้าไม่ดูเจ้าหน้าที่ทำงานยาก เพราะมันผิดปกติตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับที่จะเอาศพไปสถาบันนิติเวชที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ถูกวิ่งไปเอาลงไปที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยครับมันผิดปกติกระดุมเม็ดแรกมันติดผิดตั้งแต่วันนั้นแล้วแล้วเราจะไปตามหาความเป็นจริงได้ยังไงในเมื่อคดีมันเป็นไปไม่ได้ที่ไปเดินตกน้ำ มือถือแตงโมถูกเปิดเอ่อโหมดเครื่องบินตั้งแต่หลังสองทุ่ม กว่าไปแล้ว อืมแล้วแตงโมภาพที่เห็นหลายคนที่เห็นพยายามดูกล้องวงจรปิดบนเรือ มีคนบนเรือห้าคน นี่คือความแย้งในคดีเยอะแยะไปหมดเลยความซับความความซับซ้อนในคดีความ เอ่อมีเรื่องราวต่างๆที่มันมีแทรกขึ้นมาในในในความเป็นจริงอีกมุมนึงโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แต่แปลกใจครับ ท่านบิ๊กแจ๊สครับทำไมท่านนายตำรวจถึงไม่ ไม่ตามในส่วนอื่นเลยซึ่งมันมีส่วนอื่นอีกมากมาย มันก็แปลกนะเอ่อหลังจากที่แตงโมตกเรือไปไม่นาน ก็ไปตรวจพบมีคราบเลือดอยู่ตรงฝายที่ที่เป็นตัวระบายน้ำปล่อยปิดเปิดน้ำแล้วก็มีภาพวงจรปิดเหมือนมีคนแบกอะไรมาเอ๊ะ แล้วก็เหมือนมีคนเห็นอะไรลอยอยู่ในน้ำแล้วก็ไม่ได้ไปดูแล้วบอกว่าเป็นที่นอนเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยที่มันมีเต็มไปหมดเนี่ยทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่ถึงแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่เก็บรวบรวมพยานหลักฐานเหล่านี้มาอยู่ในสำนวนเลยกลับถูกตัดออกไปหมด มันเป็นความแปลกที่แปลกแล้วแปลกอีก นะครับท่านบอกว่า พยายามจะบอกรุ่นน้องว่าเรื่องนี้อยากให้รุ่นน้องทำงานด้วยความตรงมาตรงไปแล้ว ให้ตามหาความจริงมาให้ได้นะครับเพื่อเอาคนผิดมาลงโทษท่านพูดดีครับแต่เจ้าหน้าที่ เขาทำไปคนละเวเลยนะ เขาจะตกน้ำอย่างเดียวเลยเขาไปเวนั้นเรื่องเดียวเลยผมไม่เข้าใจครับเรื่องขนาดนี้แล้วมีความผิดปกติขนาดนี้ไปเวเดียวเลยผมเชื่อว่ามีขบวนการที่ต้องการ ทำให้คดีมันมีมันเป็นแบบนี้ มันไม่มีทางหรอกครับที่คุณที่จะไปในเวนั้นได้เพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไปตกน้ำซึ่งความเป็นจริงก็รู้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้เขาทดสอบมากี่ครั้งใบพัดเรือมันก็ไม่เข้ากับบาดแผลแล้วศาลก็ตัดศาลก็มีคำวินิจฉัยมาแล้วว่า บาดแผลที่เกิดไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือมันเกิดจากของมีคม อืมมันชัดอยู่แล้วขนาดนี้จะแถไปยังไงผมว่าวงการตำรวจตอนนี้ดูไม่จืดแล้วนะครับดูไม่จืดเลย ใครๆผมเชื่อเลยนะท่านอดีตนายตำรวจหลายๆคนนะครับที่ฟังเรื่องนี้ก็ส่ายหน้าตามๆกันว่าโอ้อะไรวะ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงแล้วทำไมถึงไม่ทำงานแบบตรงไปตรงมาทำไมจะจะกดจะช่วย ผู้กระทำความผิดไปทำไม ต่อให้เป็นผู้ใหญ่ขนาดไหนก็ตามทำผิดถ้ากฎหมายไม่เอามาลงโทษแล้วจะมีกฎหมายไปเพื่ออะไรครับ ผมพูดถูกไหม วันนี้คนกระทำความผิดแล้วคุณมียศใหญ่มีอำนาจคุณก็ทำกฎหมายให้ไม่เป็นกฎหมายแล้วคุณจะมีกฎหมายไปเพื่ออะไร จะมีบ้านเมืองจะมีกฎหมายไปเพื่ออะไรถ้ากฎหมายไม่พดุงความยุติธรรมให้กับคนที่เขาไม่ได้กระทำความผิด และคนที่กระทำความผิดก็ดันไปพดุงความยุติธรรมให้กับพวกเขา ไปช่วยเหลือเขาอ่ะจริงๆนะไอ้คนชั่วเนี่ยก็พอเข้าใจได้นะ แต่ไอ้คนที่ให้การช่วยเหลือปกป้องคนชั่วเนี่ยมันยิ่งแย่ไปกว่านั้นนะมันชั่วกว่านั้นไง มันชั่วกว่า ผมเหนื่อยใจแทนนะครับท่านบิ๊กแจ๊ส ผมไม่รู้ว่าวงการตำรวจตอนนี้มัน มันแย่แค่ไหน ถ้าท่านถ้าท่านเป็นคนมาทำคดีผมว่าเรื่องราวมันคงดีกว่านี้คงจะตรวจสอบได้ไม่ยากหรอก แต่ที่มันยาก ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละ ที่มันเข้ามายุ่งเรื่องมันก็เลยยาก คดีสามปีมันถึงยังไม่จบนะครับแต่ผมเชื่อว่า พยานหลักฐานจะต้องสาวไปถึงคนผิดให้ได้ผมเชื่อว่าต้องมีแน่ไม่มากก็น้อย เพราะผมยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์เลยเขาไม่ได้ตกเรือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าตกเรือจริง คุณโลหาภาพมุมกล้องตอนช่วงสี่ทุ่มมาให้ดูสิ ภาพมุมกล้องวงจรปิดว่าโมอยู่ตรงนั้นอะมีไหมไม่มีเลยหายเงียบสนิทเข้ากลีบเมฆ แล้วแถมภาพกล้องวงจรปิดที่เขานับคนกัน ที่ผ่านที่ผ่านสะพานสะพานอะไรสักสะพานหนึ่งก็นับคนได้แค่ห้าคน แล้วคนอีกคนที่ชื่อแตงโมเขาไปอยู่ที่ไหนเนี่ยครับไม่มีใครตอบมีเอื้อมอึ้งตอบไม่ได้ไม่มีใครตอบเพราะไม่อยากตอบอยากตอบในเรื่องที่กูมาทั้งหมดก็จะพังเลยก็ไม่เป็นไร เวรกรรมก็ตามไล่ล่าพวกคุณอยู่แล้วต่อให้คุณหนีมันเท่าไหร่ก็ตามคุณไม่มีทางหนีเรื่องพวกนี้พ้นหรอกเวรกรรมมันจะตามไล่ล่าความจริงในสักวันหนึ่งที่คุณจะต้องเจอผมเชื่ออย่างนั้นนะครับใครก็ตามที่ให้การช่วยเหลือคุณหนีจากกฎหมายได้แต่คุณหนีจากความจริงที่ที่มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกวันหนึ่งเวรกรรมก็จะตามไล่ล่าคนพวกนั้นจนจนถึงที่สุดผมเชื่อแบบนั้นนะครับ คลิปนี้ผมพอเท่านี้ครับผมมิสเตอร์ณโตะ สวัสดีครับ